โอเคครับแล้วเราต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในเกมครับ
ใช่ไหม
นะครับวันนี้ในเกม LINE Rangers นะครับ ตอนนี้
ท่านนี้
ในตัวอนิเมะในไททันนะครับถูกเพิ่มเข้ามาในเกมเราแล้วครับ
เองแอป
แต่ผมต้องปั้นให้มันจนสุดแกนจนถึง hyper ให้ได้นะครับ แต่ว่า มันต้องใช้ตัวนี้ครับ ถ้างั้นไม่เป็นไรนะครับงั้นถึงแม้เราปรับโอเมก้าไม่ได้ถ้างั้นเราจะปรับตัวธรรมดาให้เป็นราชาไปเลย เล่นหมดนี้นะครับ
ยืนยัน
ผมเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ถึงได้พัฒนานี่นะครับ
นั้นดู OTP จะเป็นหมายเลข
นี่ ผมได้ไปสองตัว ผมได้ไปสองตัวนะครับ ผมก็เอาไปปั้นหมดแล้ว โอเค
349 674
เริ่มมานะ
ยืนยัน OTP ได้รับข้อมูลของท่านแล้วโดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและเงื่อนไขของการส่งต่อไป
เปิดก่อนได้เปรียบเลยนะเนี่ย
สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของลูกค้าชำระได้ตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์
ผมเอาเจ้าคนนี่ขุดไม่ใช่เพราะอะไรครับ
ร้อย
คือไม่มีตัวอะไรมาบางแล้วน่ะ
มาจะมี5 ประโยชน์เนี่ยหรือไง มาดูต่อก่อน ต่อดู OTP ไม่เป็นไร
วันศุกร์ครับ ก็สวัสดีวันศุกร์ด้วยกันนะครับ วันนี้เล่นมัน LINE Rangers ในโหมดใหม่โอ้โหแหลกมาก โอ้โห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 แหลกเลยแหลกเลย
โอ้โหวิ่ง งู
โหแม่งเมื่อกี้ไม่คนแหลกเลยว่ะ โอเคงั้นช่างหัวมาแล้วกันนะครับค่อยๆไปค่อยๆไป แต่ผมก็แหลกแล้วนี่นะ
ไม่เร็วนะ นี่ มีกระดอกเลยนะ วิ่งเร็วเนี่ย น้ำตอกตรงไหนฮะน้ำบัตร วันที่ละ
โอ้โห แหลกมาก
เครื่องระเบิดเครื่องระเบิดเลย
เดี๋ยวเร็วๆได้ทำเร็วเลย
ลงไปถู
เรียบร้อย
หนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งสิทธิ์
ได้มา11เกม The fuck อันดูของดาร์กรอสักข้าวหนึ่งแล้วกันนะครับ
ลงทะเบียน นี่คะแนนเลื่อนไปแล้วก็
นี่อันนี้ก็คิดว่าปากกาใช่ไหมครับ แต่ดูไปอีกฝั่ง A
เดี๋ยวก่อนนะ
โอเมก้ามันเต็มเลย ไม่รวมไอ้นี่นะไอ้นี่ไม่โคตรโหด damage 500,000โอ้โห ถึงว่าทำไมทีมผมนอนเป็นลาบมะม่วงเลย
รอมันส่งมาก่อน
ตัวนี้ก็จำเป็นเป็นหนึ่งแบบนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ เอาตัวนี้นั้นมาก็ได้ครับ ไหนนะ นี่ครับ ผมเล่ามันไว้อยู่ครับเผื่อจะเป็นต้องใช้นะครับ แต่ไททันบุกเลยไวสัตว์ ไททันบุกมาเต็มเลย โอเคเลือกซีรีส์นะครับงั้นเราเลือกกับตัวนี้ดีกว่านะครับ
นี่ไง
เอวินนี่เองนะครับความสามารถของมันก็คือ
324 ใช่ไหม 324000
โจมตีนะครับ เพื่อสารด้วยเสียงตะโกนกล้าหาสร้าง ที่กันด้านให้แก่ตัวเอง เพิ่มไปต้องไว้อีกนะครับโอ้ รีวิวตัวใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตนะครับรอบวันนี้เนี่ยและแถมเปิดเจ้านี่ด้วย เล่นรอบดีกว่า อ๋อใช่แล้วถ้าเกิดเราผ่านไปเรื่อยๆเราได้ของรางวัลด้วยนะครับ เนี่ยเปิดที่ดูเลย
223
นี่ครับมืออันดับหนึ่งก็เป็นทนองนี้นะครับแล้วก็จะได้ นี่ ซูเปอร์ฮีโร่อิโตนาด โอเมก้านะครับ ไม่มี hyper ละอีมีแต่ธรรมดากับไฮกับโอเมก้า
อะไรวะ
แต่ก่อนได้เปรียบนะ
เดี๋ยวก่อนดูตรงนี้ก่อน
บางว่าไม่ โดนนี้สอบล่ามะม่วงแทนแล้วล่ะ
เพียบเลย OTP มึงอ่ะ
มาป้องกันครับ
52799
กันเหรียญก็เปิดเก้ากันก่อนอีก
อาจารย์ 52799
โอ้โหอย่างนี้โอ้โห อันนี้ก็โดนด้วยโอ้โห
ยืนยันไปแล้วอ่ะ
แตกก่อนเลยตัวหน้า โอ้โหแหลกแหลกแหลก
C เว้ยต้องมี C ไหน E เฮ้ยใช่204907เว้ย นี่
โอ้โหนี่มึงมาแห่ในตอนไหนวะ แห่ด้วยเป็นโนนัทช็อกโกแลตเลย
204907
ใครให้ต้อนรับฮะใครให้ต้อนรับ
เออก็ แล้ว
ผมว่าให้200ว่ะ เราไปให้300นะครับ
หลายรอบแม่งก็มาหลายครั้งหลายตัว OTP มันโอ้โห
มันถึงวันด้วยนะกดผิดอ่ะ
ใช่
เรียกว่าเอาไปไว้ไปแบนมานทิ้งไว้แล้วกันนะครับ
ใครจะไปรู้อ่ะ แต่
โอเค
เช็ค เออ
ตอนนี้ได้เวลาใช้ตัวละครตัวใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ไม่ได้สุ่มกาชาผู้สร้างให้เอา GM ให้เอานะครับ น่าปั่นเลย
ไม่รู้มันโอนมาแบบนี้ครั้งแรก2,000 ได้ เออ ก็สะสมได้ รอให้ครบ7,000แล้ววันที่ ใช่ ใช่ เพราะว่ามันจะ โอนครั้งสุดท้ายเมื่อเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ให้ใช้ถึงวันที่ 31 พฤษภา
บริการอะไรให้ตัวช่วยเอาตัวช่วยมาเลยเอาตัวช่วยมาเลย
เป็นเข้าโทรศัพท์มือถือไงกระเป๋าตังค์ ต้องโหลดแอปกระเป๋าตังค์วันที่9กุมไอ้8 กุมภา
แต่จะโหลดมาไว้แล้วไม่เป็นไรเนาะ โหลดไว้แล้วอาจจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะระเบิดก็ได้เนี่ย กระเป๋าตังค์รั่วระเบิดอ่ะตึ้ม
ถามแล้วว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมันหายไปไหนนะคะเป็นตัวแรกธรรมดา ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับจริงแล้วครับตัวนี้แหละครับตัวนี้แหละผมปั้นปรับให้มาเป็นโอเมก้านะครับ เนี่ยรุ่นนี้คนจำได้หรือเปล่า เหมือนคลิปเหมือนกันไลฟ์สดที่แล้วเลย เอาให้เราสุ่มกาชาเจ้านี่นะครับแต่ว่าเพชรดูดิ9เพชรอีดอก เอามันอะไรที่โคตรเกลือมาก อย่างน้อยก็เปิดแค่นี้วะ ได้ของกากาเอ้ยเสื้อหน่วยฝึก เด็กฝึกคนนี้เหอะ อ้าวทีมผมไปใช้ จ้า เอาพิมพ์ผมไปใช้ด้วยสิ ได้เลยครับจะได้แบบศึกพิเศษก็คือศึกเจ้านี่แหละดาที่6เอาดักมาเลย เห็นไหมได้ตัวกากาทั้งนั้นเลย ไอตัวไก่เอ็กเอ็ก ตายเลยโมตัวนั้น งั้นเอาตัวละครประสิทธิ์แรงหน่อย ล็อกเกนด้วยนี่ ล็อกเก็ตควรสวัสดนี่แหละ ตอนนี้เป็นของเรเจอร์แล้วไปตายไปตายซะไปตาย
ที่ถนนลำลูกกาคลองสี่จากตรงข้ามค่ายยิปซีอำเภอลำลูกกาที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ตำรวจสภ.คูคตก็ไปตรวจสอบ เด็กชายอายุ 14 ปีเสียชีวิตลักษณะ
ใช่ไม่ได้ตัวคริสต์มาส
ถนน
แต่ไม่ได้ตัวเทพให้พงไงล่ะเอาแต่ตัวไก่ๆเร็วๆไว้สั่งที่กองไว้ที่ทีมบี
ที่ล้มอยู่แล้วห่างไปประมาณ100 เมตรค่ะก็มีคนขับรถกระบะซึ่งในรถกระบะอายุ 50 ปี
ไอ้เชี่ยแหลกๆมากโอ้โหโคตรแหลกเลย
โดยตอนนั้นอยู่ช่องกลางก่อนที่จักรยานยนต์จอดข้างซ้าย
เละเป็นโจ๊กเลย
ขึ้นมาที่หน้ารถแล้วทำให้เบรกไม่ทันค่ะ
เอลอัพ ได้ของเฮกซวยเลย ไปอัปเกรดก่อน
ส่วนตำรวจสภ.คูคตบอกว่าจักรยานยนต์น่าจะไปเกี่ยวกับสายนำสัญญาณสื่อสารที่ห้อยลงมาก็เลยเสียหลักล้มลงนะคะเพราะว่าในที่เกิดเหตุยังมีร่องรอยของสายขาดติดไปกับถนนด้วย ซึ่งจากนี้ไปค่ะก็จะเชิญคนขับกระบะไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับสายสื่อสารมาสอบสวนผู้เกี่ยวข้องเองด้วยนะคะส่วนศพของคุณตาส่งให้โรงพยาบาลตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
ลืมไปว่าผมแอบสู้ดาร์กร้อยเนี่ยครับตอนก่อนที่ผมจะไลฟ์สดนะ อยากรู้ไหมคืออะไรงั้นก็ไปเล่นพาดช้าเลยเล่นช้า กำลังเตรียมสินค้าฟัก ไปเตรียมสินค้าเหอะไป งั้นถ้างั้น บูดีกว่าบูดีกว่า ชับพบนี่เราเอง รู้เลย
เอาตังค์
เดี๋ยวก่อนได้เปรียบนะอีลืมไปว่าผมแอบสู้ดาร์กร้อยเนี่ยครับตอนก่อนที่ผมจะไลฟ์สดนะ
ที่เอาตังค์
อยากรู้ไหมคืออะไรงั้นก็ไปเล่นพาดช้าเลยเล่นช้า กำลังเตรียมสินค้าฟัก ไปเตรียมสินค้าเหอะไป งั้นถ้างั้น บูดีกว่าบูดีกว่า ชับพบนี่เราเอง รู้เลย เดี๋ยวก่อนได้เปรียบนะอี อิงไงอ๋ออิง ดูในดู เอาไอ้นี่มา เอาไอ้ตุลา เอา แช่แข็งต้นไม้แช่แข็งต้นไม้
เสียงเลยไม่ได้ฟังแล้วก็เหมือนเขาได้แก้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนพอแก้มาทีหลังมันก็จะแล้วมันก็เลยกดดันตรงนี้ที่จะแบบชนะได้ คือว่าตัวเองคือก็เอา ชิงชนะอยู่ชิงชนะโลกชิงชนะเลิศบราซิล ผลที่ให้
กระทืบกระทืบ
ที่ชนะมาแล้ว3ประเภท มาแล้ว เกมแรก
โป้ง
นี้นะครับจะยังมีนักแบดมินตันไทยลงแข่งอีก2ประเภทหญิงเดี่ยวอีกคนหนึ่งครับอภิญโญผ่องศรีก็ทีมอภิญโญเนี่ยนะครับเมรัชนกอินทนนท์จะตั้งยอดเข้ารอบกับไท่ซื่ออิงมือหนึ่งของโลกจากไทเปหลังจากที่ทั้งสองคนนี้ชนะพีวีสินธุและแพ้หมีความรีใน2เกมแรกของทั้งคู่ครับ มาดูประเภทคู่ผสมนะครับก็ยังมีลุ้นครับ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันครับสำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้
คู่มืออันดับ3ของโลกที่ชนะ
บายละครับ